วขึ้นนะครับกระตุ้นให้มันไวขึ้นเนี่ยต้องฉีดฮอร์โมนซึ่งมันจะกินทางใบซึ่งปุ๋ยเนี่ยจะกินทางรากครับ
ค่ะ อ๋อเหมือนกับให้อาหารเสริมให้กับพืชด้วยอย่างนั้นเถอะปกติเราใส่ปุ๋ยแล้วอาจจะใส่ทั้งรากปกติแต่อันนี้คือใส่เพิ่มเข้าไปเลยเป็นอะมิโนจากธรรมชาติใส่ทางใบ
ครับ ใช่ครับ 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 คือปกติเนี่ยถ้าเป็นการใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องรดน้ำกว่าจะดึงจากรากสู่ยอดเนี่ยมันใช้เวลานาน
ค่ะ ดึงกลับลงไปสู่ดินเอารากดึงกลับขึ้นมาใช้ใหม่อีก
ใช่ครับทีนี้ว่า ฮอร์โมนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของอ่อนๆมากกว่าที่เขาใช้กันแต่ว่าตัวเนี้ยที่เรานำเข้ามาซึ่งมันจะเป็นในลักษณะของอะมิโนนะครับมันจะดูดซึมได้ไวกว่านะครับแล้วก็เร็วกว่า
ส่วนใหญ่
พืชเอาไปใช้ได้ไวกว่าเดิมเป็น10เท่าเลยครับตัวนี้
คือมีความเข้มข้นมากกว่าดูดซึมได้เร็วกว่าใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้ได้เร็วกว่าทั่วๆไปตามท้องตลาดถึง10 เท่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วพอพูดถึงการให้ฮอร์โมนเร่งฮอร์โมนหรือว่าเป็นอะมิโนจากธรรมชาติเนี่ยมันอันตรายไหมบางคนพอฟังว่าอุ้ยใส่ปุ๊บเนี่ยมันไปเร่งฮอร์โมน
ครับ ครับ
ค่ะมันน่ากลัวไหมคะหรือว่าตอนนี้มันมีความเป็นธรรมชาติมันมีความปลอดภัยแค่ไหน
ถ้าถามถึงความมีอันตรายไหมต่อต้นพืชกับคนเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นผ่านการวิจัยและทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะครับซึ่งไม่ให้ อันตรายด้วยและแถมยังสามารถที่จะผสมกับยาฆ่าแมลงยาเคมีได้ด้วยนะครับตรงนี้คือทั่วๆไปนะถ้าเป็นฮอร์โมนทั่วไปบางตัวนะครับไม่สามารถที่จะผสมยาฆ่าแมลงได้นะครับไม่ผสมยาคุมหญ้าได้แต่ตัวนี้คือสามารถผสมได้แต่ในตัวของมันเองเนี่ยไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นกับมนุษย์นะครับและก็สัตว์
ค่ะ ค่ะคือปลอดภัยมากๆที่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเวลาเขาจะเลือกผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยเอาเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยเขายังตรวจแล้วตรวจอีกต้องทั้งโอ้โหถูกต้องตามหลักสะอาดได้มาตรฐานและนี่เราเอาของเขามาก็แน่นอนว่ามันเป็นเหมือนเครื่องการันตีอยู่แล้วว่าของเขาเนี่ยต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่มีคุณภาพถูกต้องอยู่แล้ว
ปลอดภัยมากๆใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่เป็นอันตราย
ต้องเรียนอย่างนี้ครับเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับทางบริษัทอินเตอร์โกเทคเนี่ย ได้ผลิตสินค้านะครับมีทั้งตัวปุ๋ยและก็ตัว อย่างเช่นตัวปุ๋ยแล้วก็ตัวสารอาหารพืชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่งไปทางญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็พอดีเรามีความโชคดีนะครับเห็นของดีของเขาเนี่ยมานะครับแล้วก็นำเข้า2ตัวนี้มานะครับมีทั้งโกดวันและโกดทูนะครับสามารถใช้ได้กับทุกพืชทุกช่วงอายุของพืช
ค่ะ นี่คนไทยก็เลยเป็นแบบว่าโชคดีมีโอกาสได้ใช้นะอะมิโนฮอร์โมนตัวนี้นะคะพูดถึงโกดวันก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณทวีศักดิ์พูดค้างเอาไว้เนอะก็คือใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับทำให้แบบเจริญเติบโตได้ดีขึ้น
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับพืชยกตัวอย่างเป็นข้าวละกันเพราะส่วนใหญ่คนจะนำไปใช้กับข้าวค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะต้องใช้ในระยะไหนแบบไหนยังไงคะ
คือถ้าเป็นตัวกดวันเนี่ยนะครับใช้ได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับในช่วงของแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับก่อนหว่าน1วันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ แตกรากก่อนออกมาเนี่ยนะครับรากจะแทงออกมาได้ดีนะครับ
เห็นเลยพอก่อนหวานเราแช่ไว้เนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เวลาที่เมล็ดข้าวลงสู่พื้นนาแล้วเนี่ยถ้าเป็นนาหว่านนะครับมันจะทำให้ต้นข้าวเนี่ย ตั้งตัวได้เร็วขึ้น นะครับแล้วก็มันจะส่งผลไปช่วงท้ายเนี่ยเราจะเกี่ยวได้ก่อนด้วยนะ
อืม ค่ะ
ครับถ้าแช่ตัวนี้อัตราไม่เยอะครับประมาณ20
อ๋อ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ครับ
ใช้เพียงแค่นิดเดียวมันจะเห็นชัดเลย
ครับแล้วก็ อย่างช่วงที่2เนี่ย
ค่ะ
ใช้ในช่วงของผสมกับยาคุมนะครับคุมหญ้า
อืม
ช่วงอายุข้าวประมาณสัก 7-10 วันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ข้าวเนี่ยเวลาข้าวโดนยาคุมเนี่ยถ้าผสมตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับมันจะข้าวไม่แดงไม่งันนะครับข้าวไม่เหลืองสามารถเจริญเติบโตไปได้อีก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงที่3ที่ใช้โกดวันเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้สำคัญมากๆคือช่วงที่ข้าวกำลังจะแตกกอนะครับคือซึ่งการแตกกอนี่สำคัญยังไงก็คือว่าเวลาแตกกอปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
หนึ่งต้นนะครับก็คือ1รวงนะครับถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราสามารถเพิ่มต้นขึ้นมาได้เนี่ยรวงมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งฉีดตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า20-30 ต้นนี่ก็เห็นมาแล้วนะครับสำหรับกอหนึ่งนะครับใหญ่ๆเลย
โอ้โห คือมันแตกออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแบบนี้ผลผลิตที่ได้ก็คือได้เยอะขึ้น
ใช่มัน จะเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ
ค่ะ โห
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นการเร่งให้ข้าวเนี่ยแตกกอได้ดี
ใช่
ค่ะก็ใช้ได้ทั้ง3ระยะเลย
ใช้ได้ทั้ง3ระยะเลยคือ
ค่ะ
ถ้าเป็นโกดวันเนี่ยแนะนำให้ฉีดสัก3ครั้ง
อืม
นะครับหลังจากที่ข้าวตั้งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นับไปอาจจะ7วันครั้ง10วันครั้งนะครับ
ค่ะ
จนถึงข้าวก่อนช่วงข้าวท้องอะครับฉีดได้เลยมันจะช่วยเรื่องของ เร่งในเรื่องของการแตกกอความเขียวนะครับต้นแข็งใบตั้ง
ค่ะ
นะฮะ คือเพิ่มภูมิต้านทานของโรค
อ๋อ
เพิ่มภูมิต้านทานของต้นข้าวให้ดีมากขึ้น
คุณลัดดาขำจูงผู้จำหน่ายอิสระค่ะและคุณพันนิตาคุ้มคงนะคะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะพี่ลัดดาแล้วก็พี่พันนิตานะคะคุณพันนิตานี่คือเป็นชาวจังหวัดไหนยังไงคะ
ค่ะ จันทบุรีค่ะ
อยู่ที่จันทร์อยู่ที่จันทร์ส่วนใหญ่เขาปลูกอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ปลูก ทุเรียนเงาะผลไม้นะปลูกทุเรียนเงาะพริกไทยกล้วย
ดังมากเลยทุเรียนเงาะ
สมยาใช่
ที่จันทร์
จ้ะจันทบุรีจ้ะ
ค่ะขึ้นชื่อเลยนะคะแล้วพี่รัตดาล่ะคะพี่รัตดานี่มีโอกาสได้ลงมือลงพื้นที่โดยตรงเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนแนะนำอย่างเดียว
ค่ะ
พี่เป็นคนแนะนำแล้วก็ได้เข้าดูบ้างเป็นบางครั้ง
ค่ะ
คือติดตามผลงานจากหลังจากที่เราแนะนำแล้วใช่ป่ะเราก็ติดตามดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงเป็นผลลัพธ์ที่เราพอใจไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ติดตามดูใช่
ความเปลี่ยนแปลงที่เห็น นะคะก็ต้องแบบว่าดูไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าตอนนี้พอมีโอกาสได้ใช้แล้วนะคะพี่รัตดานี่ไปเจอคุณบัณฑิตาได้ยังไงคะ
ใช่ใช่ อันนี้พี่ไปแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับน้องน้องได้ใช้แล้วก็พอดีว่าเขาได้ไปเจอกับเขาเป็นเพื่อนกับคุณพัฒนิตาแล้วก็กล้วยเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย น้องก็เลยบอกว่าพี่พี่ก็เลยบอกว่าไปแนะนำดูก็เลยเข้าไปแนะนำ ก็ให้เขาได้ใช้ดูก็เป็นที่ประทับใจ
อันนี้ค่ะภาพนี้ก็ต้องฉีดไงตอนนี้เรียกใบสั้นนะคะคือฉีดแล้วก็ฉีดไปเนี่ยฉีดไปให้มันลงไปในต้นใช่ไหม
อืม ค่ะ
พอได้ตื่นเช้ามาเราฉีดเราไว้เนี่ยฉีดเช้าวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าเราไปดูมันจะห้อยลงมา
อ๋อ
เนี่ยพอห้อยลงมาปุ๊บเนี่ยแม่เราก็สัก4 วันเราก็พ่นลงไป พอได้สี่วันเราไม่ต้องพ่นแล้วตัวนี้มันบานสุดเราก็ลองห่อดู
ก็ลองห่อด
ลองห่อูดูลองห่อดู
นี่คือห่อเลยทำให้เห็นด้วยเริ่มฉีดที่ปลีกล้วย4 วันห่อ
อ่าอ่าใช่ ห่อทั้งปีลองดู ลองฉีดดูลองทดลองทุกอย่างเลยว่ายังไงจะดี
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือว่า
ความ
อันนี้ใกล้จะตัดแล้ว
อ๋อนี่คือกี่ความเปลี่ยนแปลงกี่เดือนนะคะหลังจากที่ฉีดไป
อันนี้ฉีดไปประมาณ27-28 วัน เพราะมันกล้วยหนักหน่อยกล้วยไข่อ่ะ
ค่ะ
ความเป็น
อันนี้พร้อมอีกอาทิตย์นึงตัด
ห่อเรียบร้อยแล้วลูกใหญ่พอแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว ได้ อ่า
ก็อีกอาทิตย์หนึ่งรอตัดเลยนี่ให้เห็นเลยโอ้โห
อ่า อีกอาทิตย์รอตัด อีกอาทิตย์รอตัดเนี่ยอันนี้
นี่คือเป็นแบบเครือใหญ่เลยอ่ะผลสวยเลย
ค่ะ ค่ะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยใช้จริงๆนี่ถ่ายรูปลงพื้นที่เลยก็เลยเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
หลังจากที่ลองแล้วอันนี้คือแค่ผลไม้กล้วยนะคะยังมีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถ่ายภาพตรงจุดอื่นๆบ้าง
ค่ะเนี่ย
ทั่ว
อันนี้พร้อมใกล้จะห่อแล้ว
ๆ
เนี่ย
นี่ให้เห็นผลกันใกล้ๆเลย
อันนี้คือการ
อ่า
ได้ส่งเป็น
อ๋อปกติแล้วต้องไปคัดกันหลายทีเนาะกว่าจะได้เห็นกันนะคะนี่ก็คือได้มาตรฐานได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแล้ววันนี้เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นที่เห็นเป็นเครือกล้วยเนี่ยนะคะก็เอามาจากแบบสวนของพี่บานิตาเลย
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะคะนอกจากกล้วยแล้วเห็นว่าปลูกอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
ลองไปใช้กับพืชอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มีอะไรบ้างอย่างอันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนี้คือพริกไทยค่ะ
พริกไทยที่เอามาวันนี้ด้วยป่ะคะ
ที่มาวันนี้ค่ะ
อ๋อค่ะลองเอาไปใช้เหรอแล้วมันเป็นยังไงบ้างความเปลี่ยนแปลง
ค่ะลองไปใช้ พอรู้สึกว่าเรามันจะมีอีกแปลงหนึ่งจะมี2แปลงอีกแปลงนั้นพันฝ่าก็ลองฉีดแปลงพันฝ่าค้างดู
ค่ะ
สัก2 ครั้ง มันก็เริ่มเม็ดมันก็เริ่มพองใบมันก็เริ่มมันใส พุ่มมันจะใหญ่มันจะสวย แล้วอีกพุ่มหนึ่งเราก็ยังไม่ได้พ่นมันจะเหลือง รวงมันก็จะเหลืองใบมันก็จะออกสีจืดๆไม่แตกต่าง
ค่ะ อันนี้คืออันที่พ่นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเนี่ย อันนี้ทีตอนนั้นยังพ่นอยู่ครั้งเดียว แต่ตอนนี้เป็น2 ครั้งแล้วมันจะเป็นแน่นกว่านี้เป็นอย่างนี้เลยจากเป็นอย่างนี้พ่นแล้วเป็นอย่างนี้
อ๋อต้องเว้นระยะห่างนานไหมคะพี่
ถ้า10ครึ่งเดือน15 วัน 14-15 วัน
ถ้าพริกไทยก็ความระยะห่างมันก็จะต่างจากผลไม้หรือว่าพืชอื่นๆต่าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
กัน อันนี้15วันก็เหมือนกับเดือนหนึ่งพ่นแค่2ครั้งเองนะ
2 ครั้ง2 ครั้ง
แต่ได้เมล็ดที่แบบแน่นและเป็นไซส์และเรียงติดกันสวยงามมากเลย
ค่ะ เนี่ยที่ตอนนี้นะพ่น1 ครั้งนี่2 ครั้งแล้วนะ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ที่จากเนี่ยไม่ค่อยแน่นใช่ไหมไม่ค่อยยาวแต่พ่นแล้วมันจะเม็ดใหญ่พองมันจะเสมอ
ค่ะ แล้วเวลาเขาขายให้ราคานี่คือเขาต้องคัดจากเม็ดความแน่นความหนักน้ำหนักด้วยไหมคะ
ถ้าอย่างนี้นะตอนนี้กิโล130ก็ยกไปเลย
โอ้โห
ยกไปเลยเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องคัดเลย
ไม่ต้องคัด
โละทั้งต้นเลย
มองปุ๊บเห็นยกไปทั้งต้นเลย
ยกทั้งต้นเลย
สวยขนาดนี้ใครๆก็อยากได้นะคะอ๋อนี่แล้วนี่นอกจากพริกไทยแล้วเห็นว่ามีอย่างอื่นด้วยอีก
ทั้งต้น อันนี้ทุเรียนจากหมอนทอง
ทุเรียน
ค่ะหมอนทอง
อันนี้ทุเรียนเพิ่งเริ่มนำไปใช้
ทุเรียนก็ใช้ รู้สึกว่าจะใช้ ก่อนทีหลังพริกไทยนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่า พอดีเราไม่อยู่นะติดงาน
อืม
ภารกิจข้างนอกก็แฟนบอกว่ากลัวเราจะบ่นบอกว่าให้คนงานพ่นยานะอะไรเงี้ยลองพ่นดูเดี๋ยวแฟนมาเห็นแล้วจะบ่นอะไรเราไม่ให้พ่นมันแพง
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆลองก่อนเพราะเราทุนน้อยที่เยอะทุนน้อยว่างั้น
ค่ะ
<laughs> เราก็เลยบอกว่า พ่นไปเถอะถ้าเดี๋ยวนะถ้าแฟนมาด่าก็ไม่ต้องด่าเองนะเดี๋ยวให้ด่าข้าอะไรเงี้ยเท่าแก่นะ
<laughs> ค่ะ
เราก็บอกว่ากลับมาถึง5 วันไป5 วันกลับมา ก็ขับรถเข้าบ้าน พี่ ถามไปหน่อยสิ พี่ไปทำอะไรกับทุเรียนเนี่ย เราว่าอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมล่ะใบมันผิดปกติเนี่ยพี่ไปทำอะไรเนี่ย
สังเกตนะหายไป5วัน
พ่นยาที่ท่าอะไรเงี้ยทำไมน้องรู้ล่ะเขาว่าอย่างนี้
เออ
ทำไมจะไม่รู้พี่ก็ทุเรียนเราตอนนั้นไม่ใช่ใบอย่างนี้
อื
มาถึงใบมันแล้วมันดำแล้วมันเงาผิดปกติมากแล้วว่าอย่างนั้น
ม ค่ะ
เขาบอกเขาใช้ไปแล้ว
อ๋อนี่อันนี้นะคะ
เนี่ยทุเรียนหมอนทองเนี่ย
แอบใช้เลยเพราะเห็นว่าดีไง
แอบใช้
ลองมาแล้วกล้วยก็ดีขึ้นพริกไทยก็ดีขึ้นเอาแล้วทุเรียนมันไม่ใช่ใบสวยๆเนี่ยลองเพิ่งลองใส่
งานลองมาแล้ว ค่ะ ลอง
เข้าไปต้องรอติดตามผลต่อไปแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นดูจากทิศทางแล้วเริ่มเห็นสังเกตเห็นใบที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะตามผลต่อไป นะ ค่ะ ค่ะแต่ดีอ่ะใช้ดีใช้ดีแน่นอนผลิตภัณฑ์เขานี่ค่ะยอมรับเลยค่ะดีแล้วต่อไปต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรื่อยไปแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ นี่เป็นคำยืนยันแล้วก็เป็นความมั่นใจถึงผลที่ได้ว่าเห็นภาพชัดจริงๆและความเปลี่ยนแปลงนะต่อไปนี้เนี่ยขายได้ราคา
<laughs> จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานของผลิตภัณฑ์เราก็ดีขึ้นก็คือเป็นรายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะอย่างพี่บานิตาเนี่ยเอาเฮอร์บากรีนไปใช้เกิดดีส่วนข้างๆมาเห็นเนี่ยแนะนำบอกต่อสมัครสมาชิกก็สร้างรายได้อีกทางหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมที่สนใจในธุรกิจอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่คุณระดาเลยโดยตรงนะคะเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัทการต่อยอดนะคะงั้นก็ให้คุณพนิตาช่วยยืนยันอีกครั้งหนึ่งละกันฝากอะไรทิ้งท้ายคุณผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ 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 ก็ ดิฉันเองก็นะก็ไม่ใช้อะไรแล้วต่อไปนี้ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เฮอร์บากีนนี่เนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะคือมั่นใจแล้ว
ยืนยันมั่นใจเลย
จ้ะคือ
นะคะ
100%
นี่เป็นคำยืนยันโดยตรงจากผู้ใช้จริงนะคะแล้วก็ผู้ที่มีโอกาสแนะนำให้เกษตรกรได้ใช้ด้วยนะคะก็ได้เห็นผลผลิตที่ดีอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมที่สนใจยังไงลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยที่บริษัทของเราละกันนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษอีก2ท่านด้วยค่ะคุณรัตดาขำจูผู้จำหน่ายอิสระและคุณบัณฑิตาคุ้มคงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เฮอร์บากีนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ call center ของเราค่ะหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของบริษัทด้วยนะคะสมัครสมาชิกสั่งซื้อสินค้าก็ได้นะคะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆที่ Joy and Coin Corporation ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ